ครับ
ครับ สวัสดีครับแบงค์ครับ
ครับผมครับวันนี้ผมครับผมทำหน้าที่คนเดียวนะครับพอดีน้องนุ้ยติดภารกิจ
โอ้โห ครับผมเยี่ยมมากเลยนะครับให้นุ้ยไปพักเลยนะครับ
ครับ เยี่ยมมาก
ให้นุ้ยไปพักเลย
<laughs> ครับ ครับตลาดเป็นไงบ้างครับ
ตัวของ ตลาดดูดีนะครับ เพราะว่าเป็นการเบรกแนวต้านนะครับที่
ครับ
1,570 นะครับขึ้นมาได้
ครับ
แล้วก็
อืม
ในแง่ของ volume เนี่ยมันก็เรียกว่าเริ่มกลับเข้ามาอีกครั้งหนึ่งนะครับเพียงแต่ว่าการขึ้นนะครับของหุ้นเนี่ยถ้าเราดูในช่วง
ครับ
2-3 วันที่ผ่านมาจะเห็นว่า KBank นะครับนำเนี่ยในเรื่องของตัวการขึ้นนะครับเมื่อเทียบกับตลาดนะครับแล้วก็วันนี้อาจจะมีในเรื่องของตัว
ครับ อืม
SCB กับ BBL นะครับเข้ามาช่วยนะครับ
ครับ อืม
ถ้าจะให้เรียกว่ามีความชัดเจนหรือว่ามีกำลังที่ดีนะครับ SCB กับ BBL นะครับในวันพรุ่งนี้ต่อเนื่องในสัปดาห์หน้าเนี่ยจะต้องเรียกว่ามีการปรับตัวเพิ่มขึ้นนะครับคล้ายๆกับ
ครับ
K-Bank นะครับที่ขึ้นมาแรงก่อนหน้านี้นะครับจะทำให้ตัวของตลาดเนี่ยมันมีการทะลุนะครับแนวต้านสำคัญที่
ครับ อืม
1,580 นะครับแล้วก็อาจจะขึ้นไปทดสอบบริเวณ 1,590 นะครับหรือ 1,600 นะครับมีโอกาสเนี่ย
อืมครับ มีโอกาสถึง 1,600 อืมอืม
สูงขึ้น ใช่ครับมีโอกาสเห็น 1,600 เลยนะครับ แต่ความเสี่ยงก็คือไอ้การขึ้นในรอบนี้เนี่ยมันจะเป็นเรียกว่าการทดสอบแนวต้านสำคัญนะครับแล้วก็ถ้ามันไม่ผ่านขึ้นมาหรือว่าขึ้นไปนะครับแล้วมีการหักหัวลงมาอย่างรุนแรงนะครับมันจะเป็นการเรียกว่า
ครับ
confirm ในเรื่องของแนวต้านสำคัญนะครับแล้วก็จะทำให้ในเรื่องของการ เรียกว่าปรับตัวลดลงในระยะยาวเนี่ยมันจะกลับมากดดันอีกครั้งหนึ่งเพราะฉะนั้นทิศทางของตลาดนะครับในช่วงสัปดาห์นี้ต่อเนื่องสัปดาห์หน้าเนี่ยสำคัญมากๆนะครับซึ่งตอนนี้ตลาดเนี่ยให้น้ำหนักทิศทางในเชิงบวกนะครับจากการเข้าซื้อนะครับของ
ครับ อืม ครับอืม
K-Bank นะครับเลยทำให้ตลาดเนี่ยน่าจะมีภาพที่ดีนะครับในระยะกลางต่อจากนี้นะครับต่อจากนี้ซึ่งจับตาในตัวของ
ครับ
SCB กับ BBL เพราะว่าในตัวของ K-Bank เนี่ยเชื่อว่าในวันพรุ่งนี้บริเวณ 194 นะครับน่าจะมีแรง Take Profit เกิดขึ้นแล้วก็ถ้าจะรับในตัวของ K-Bank อาจจะต้องไปตั้งรับนะครับที่บริเวณ 190 แทนนะครับผม
198นะฮะ
190 ใช่ครับ
190นะฮะ
190 ใช่ครับใช่ครับแล้วก็จับตา SCB กับ BBL น่าจะเป็น lead ในการไล่ขึ้นมาในวันพรุ่งนี้นะครับถ้า
ครับผม
ตลาดเรียกว่าเลือกไล่ใน2ตัวนี้ขึ้นมานะครับภาพที่ดีเนี่ยมันจะเกิดนะครับแล้วก็ในตัวของตลาดเองเนี่ยก็น่าจะขึ้นนะครับทะลุ 1,580 ได้ครับ
อืมครับผม
ครับ ความเสี่ยงนะครับความเสี่ยงมีนะครับเพราะว่าตลาดที่ไล่ขึ้นมาในรอบนี้เนี่ยต้องไม่ลืมนะครับว่าตัวของราคาน้ำมันเนี่ยมัน
ความเสี่ยงครับผม
มีความเสี่ยงที่จะปรับตัวลดลงนะครับเพราะว่าการลงนะครับของราคาน้ำมันในรอบนี้เนี่ยมันเป็นการปรับตัวลดลงมาเคลื่อนไหวต่ำกว่าเส้น200วันนะครับ
ครับ เส้น200วันนะฮะโอเค
ใช่ครับซึ่งมันจะกดดันนะครับให้หุ้นในกลุ่มพลังงานเนี่ยมันมีแรงขายเกิดขึ้นนะครับมันมีแรงขายเกิดขึ้นเพราะฉะนั้นถ้านะครับแบงก์ขึ้นได้จริงแต่ปัญหาคือพลังงานเนี่ยไม่ได้ขึ้นด้วยเพราะฉะนั้น
อ่าครับผม ครับ
เงินนะครับถ้าจะเรียกว่าเข้าซื้อนะครับจะต้องไหลไปตามตลาดนะครับให้จับตาให้เข้าแบงก์ก่อนนะครับแล้วก็ถ้ามันมีแรงขายพลังงานออกมาจริงจะต้องลดน้ำหนักของพลังงานเนี่ยลงแล้วก็อาจจะเทไปที่แบงก์เพื่อลุ้นการเบรกแนวต้านสำคัญถ้าแบงก์ขึ้นแล้วไม่ผ่านนะครับหรือไม่สามารถ
อืม
break high ที่เป็นแนวต้านสำคัญได้เนี่ย นักลงทุนนะครับจะต้องเรียกว่าในเรื่องของการเคลียร์พอร์ตนะครับสำคัญมากๆเพราะว่าการขึ้นในรอบนี้เนี่ยมันจะเป็นการเลือกทางในระยะกลางถ้ามันไม่ขึ้นจริงนะครับความเสี่ยงก็คือมันอาจจะลงแรงหลุด
ครับ
1,555 ลงไปด้านล่างด้วยครับผม
ครับอืม ครับ
หุ้นนะครับในตัวของหุ้นนะครับที่แนะนำนะครับใช่ครับนะครับตัวของ
หุ้นรายตัวนะครับอืมครับ
TDG นะครับ วันนี้ไล่ขึ้นมาแต่ไม่ผ่าน
ตัว
4.60 นะครับก็ยังคงมอง
ตัวไหนนะคุณ ธีรศักดิ์ตัวไหนนะครับ
TDG พอติกิจครับผม
อืม
ครับไล่ขึ้นมานะครับไม่ผ่าน 4.6 นะครับแต่ยังคงมองนะครับแนวต้านที่ 4.7 กับ 4.80 ยังมีโอกาสขึ้นทดสอบนะครับแล้วก็ให้แนวรับนะครับในวันนี้นะครับที่
ครับ
4.50 นะครับเป็นแนวรับนะครับใช่ครับถ้าจะถอยนะครับถ้าจะถอยตั้งรับดู
ครับ 4.50 ครับผมอืม อืม
4.50 นะครับแล้วก็ถ้าหลุด
ครับ
4.40 นะครับต้อง stop loss นะครับในแง่ของการเก็งกำไรครับผม
ครับ ครับผมอืม
CI นะครับก็ฟื้นตัวได้ค่อนข้างดีนะครับวอลุ่มอาจจะบางไปนิดนึงแต่ว่าเป็นภาพที่ดีนะครับเพราะว่าเมื่อวานมีการ พักตัวนะครับแล้วก็วันนี้พักอีกสักวันหนึ่ง ไม่เกิน 2-3 วันนะครับไม่เกิน2 วันนะครับน่าจะเห็นภาพที่ชัดเจนนะครับของตัว
ครับ อืม
CI ถ้าทะลุแนวต้านที่2 บาทได้นี่ก็ไปเล็งขายนะครับที่ 2.08 ถึง 2.10 ครับผม
ครับผมอืม
หลุด 1.95 นะครับต้อง stop loss ด้วยนะครับผม
อือฮึ
ครับในตัวของอีเซนนะครับปิดต่ำกว่า 4 บาทนะครับถือเป็นภาพที่ไม่ดีนะครับเพราะว่าเป็นการเรียกว่าทดสอบแนวต้านสำคัญนะครับ
ครับ
ดูจากแรงขายที่เกิดขึ้นนะครับทำให้ตัวของอีเซนนะครับมันมีความเสี่ยงที่อาจจะลงนะครับไปทดสอบบริเวณ 3.8 อีกรอบหนึ่งนะครับเพราะฉะนั้นตัวของอีเซนเพนนะครับ มีแนวต้านนะครับที่ 4 บาทพรุ่งนี้นะครับให้ขายที่แนวต้านนี้ออกไปก่อนนะครับแล้วก็รอให้เรียกว่ามีภาพที่ชัดกว่านี้นะครับค่อยกลับเข้าไปครับผม
อ่าฮะ ครับ อืม
แล้วก็ตัวที่ดูเมื่อเช้านะครับจะเป็นตัวของยูเข้มนะครับ ทดสอบนะครับ 2.28 นะครับแล้วก็
2.28นะฮะ
ใช่ครับวันนี้มีแรงขายเนี่ยออกมาค่อนข้างเยอะนะครับ
ครับ
สัปดาห์วันพรุ่งนี้นะครับทดสอบรับสำคัญแล้วนะครับควรจะมีการเรียกว่าดีดกลับนะครับขึ้นไปแล้วก็น่าจะทำนิวไฮได้ต่อเนื่องนะครับถ้า
ครับอืม
ลงต่อนะครับในวันพรุ่งนี้หลุด 2.14 นะครับหลุด
2.14 นะครับ
2.14 นะครับถ้าพรุ่งนี้ลงต่อเนี่ยควรจะ stop loss นะครับในแง่ของการเรียกว่าเข้าซื้อไปเพราะว่าเป็นการทดสอบไฮเดิมแล้วไม่ผ่านนะครับจะมีความเสี่ยงลงต่ำกว่าระดับ2บาทลงไปด้วยครับสำหรับตัวยูเข้มครับ
ครับ ไม่ผ่านนะฮะ ครับผม ครับ ส่วนที่เฟกแล้วครับ
ตัวของ TFEX นะครับ ตอนนี้เบรก996 นะครับคนที่มี short อยู่ต้อง stop loss แล้วก็เปลี่ยนมาเป็นฝั่ง long นะครับโดยมีจุด stop loss นะครับสำหรับคนที่เรียกว่าเปิดในด้าน long นะครับถ้าหลุด994นะครับลงไปเนี่ยจะเป็น
994 นะฮะ
ใช่ครับตอนนี้ให้แนวรับนะครับที่996กับ995นะครับเป็นจังหวะของการเรียกว่าย่อ
ครับ
long นะครับเพื่อขึ้นนะครับไปทดสอบบริเวณ 1,000 แล้วก็ให้การหลุด 994 ลงไปนะครับเป็นสัญญาณขายนะครับสำหรับการ Open Long ในรอบนี้ครับผม
ครับผม ส่วนทองคำนะครับ
ครับในตัวของทองนะครับการปรับตัวลดลงนะครับของทองหลุดต่ำกว่า 1,250 เหรียญนะครับทำให้ภาพในระยะกลางนะครับของทองเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่จะลงนะครับไปทดสอบ 1,220 แล้วก็ 1,200 เหรียญเพราะฉะนั้นในตัวของ Gold Future นะครับในตอนนี้เนี่ย
ครับ
ถ้าเงินบาทมีแนวโน้มอ่อนค่าจริงแต่ปัญหาคือไอ้ตัวทองเนี่ยมันมีความเสี่ยงที่อาจจะย่อลึกเพราะฉะนั้นจังหวะในตอนนี้นะครับแนะนำให้อยู่ฝั่ง
ครับ
short นะครับในตัวของ Gold Future ใช่ครับ
อยู่ฝั่ง short นะครับ ครับผม นอกจากนี้มีอะไรเพิ่มเติมครับคุณธีรศักดิ์ครับ
ครับ ทิศทางนะครับของการดิดกลับของตลาดในรอบนี้เนี่ยค่อนข้างสำคัญนะครับแล้วก็อาจจะมีเรียกว่ามีผลต่อภาพในระยะกลางแล้วก็ระยะยาวต่อจากนี้นะครับถ้าตลาดเลือกที่จะผ่านนะครับแนวต้านที่
ครับ
1,590 เนี่ยขึ้นไปได้นะครับจะมีโอกาสขยับขึ้นต่อนะครับแล้วก็น่าจะขึ้นไปเคลื่อนไหวเหนือ 1,600 จุดนะครับ
ครับ
แต่ถ้าเรียกว่าขึ้นในรอบนี้นะครับแล้วก็ทดสอบ 1,580 แล้วมันมีแรงขายกดลงมาทำให้เรียกว่าหลุดนะครับ 1,555 หรือว่า 1,560 ยืนไม่อยู่จริงเนี่ยความเสี่ยงก็คืออาจจะลงลึกนะครับไปทดสอบบริเวณ
อืม
1,530 แล้วก็มีโอกาสทำนิวโลใหม่สำหรับตัวของ
อืม
SET Index เพราะนั้น
ครับ
ในช่วงนี้นะครับตลาดเนี่ยเลือกขึ้นมาแล้วเพราะนั้นควรจะเบรกแนวต้านสำคัญนะครับที่
อืม
1,580 ขึ้นไปนะครับจะเป็นภาพที่ดีมากๆครับผม
ครับ ระยะกลางระยะยาวนี้ประมาณสัก
ก็เดือนนี้นะครับจะวัดเลยนะครับจะวัดเลยก็ดูแค่ในช่วงสัปดาห์หน้านะครับสัปดาห์หน้าแล้วก็ในช่วงครึ่งเดือนหลังนี้ก็น่าจะเรียกว่าขึ้นต่อเนื่องถ้าสมมติว่าตลาดเลือกที่จะเบรก
เดือนนี้ใช่ไหมครับ อ่าฮะ ครับ อืม
1,580 ครับผม
1580นะครับผม
ใช่ครับ
อืม โอเควันนี้ก็มีอะไรเพิ่มเติมไหมครับ
ครับก็เรียกว่าในช่วงนี้นะครับอาจจะเรียกว่าเป็นหน้าของตลาดเนี่ยมีความผันผวนสูงนะครับเพราะฉะนั้นในแง่ของการเข้าซื้อนะครับต้องกำหนดในเรื่องของจุด
ครับ
stop loss นะครับเพราะว่าการไล่ซื้อนะครับในช่วงที่ตลาดมันเลือกเบรกแนวต้านสำคัญเนี่ยถ้าถอยลงมานะครับหลุดในเรื่องของแนวรับสำคัญนะครับต้องมีวินัยเพราะว่า
ครับ อืม
ความเสี่ยงก็คือเรากำลังเล่นอยู่บนแนวต้านสำคัญนะครับถ้าเลือกเบรกมันจะขึ้นแรงแล้วก็เร็วนะครับแต่ถ้ามันไม่ผ่านนะครับทุบลงมานี่ยังไงก็ต้องหนีให้ทัน
ครับ อืม ก็จะลงลึกเลย ครับอืม
นะครับยังไงต้องหนีให้ทันด้วยครับผม
อ่าโอเคได้ครับผมขอบพระคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ครับ อันนั้นก็เป็นคำแนะนำนะครับจากคุณธีรศักดิ์ ธนวรากุลนะครับว่าการลงทุนนะครับก็ต้องระมัดระวังนะครับให้มีจุด cut loss หรือ stop loss ด้วยเมื่อลงมาถึงจุดหนึ่งแล้วก็ ให้ระมัดระวังนะครับช่วงนี้เดี๋ยวเราพักกันสักครู่ครับเดี๋ยวกลับมาในช่วงต่อไปครับ